เนี่ยค่ะคุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมคะได้ยินเสียงระเบิดดังชัดเจนเลยอ่ะ
อืม ครับ
ดังตุ้มและชาวบ้านนะคะบางคนยังไม่ได้อพยพนะคะถ้าอยู่ใกล้ก็ทางการเนี่ยเขาก็แจ้งไว้แล้วว่าระยะรัศมีเท่าไหร่อำเภออะไรตำบลอะไรไปอยู่ในที่ปลอดภัยจะดีที่สุดเพราะว่าเราไม่แน่ใจเลยพี่ณรงค์อย่างที่เราแจ้งไปว่าทางฝั่งกัมพูชาเขาวางกำลังอาวุธนะคะเล็งรัศมีมาในพื้นที่ของประชาชนนะคะ
ใช่ครับ IBM 21 ของเขาอะฮะ
ค่ะ
อานุภาพรุนแรงก็จริงแต่ว่าไม่มีความแม่นเลยนะครับแล้วก็ปูพรมมาที่ฝั่งพลเรือนไม่ใช่กองกำลังของทหารไทยแต่อย่างใดเลยนะครับและพี่น้องประชาชนตามพื้นที่แนวชายแดนครับยกโทรศัพท์ของท่านขึ้นมาเปิดดูครับเพราะว่าเราส่ง
ค่ะ
cell broadcast ไปแจ้งทุกพื้นที่เสี่ยงภัยแล้วนะครับว่าให้เร่งอพยพ
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตอนนี้ประกาศเสียงตามสายเรื่องของการอพยพไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะครับก็ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนช่วงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ แล้วก็มีการแจ้งจาก Army Military อีกนะคะว่าที่ปราสาทตาควายเนี่ยก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วในขณะที่กองทัพบกทันกระแสค่ะบอกว่ากองทัพภาคที่1นะคะบอกว่าเพื่อความปลอดภัยกองกำลังบุรพาขอให้ประชาชนในพื้นที่ในแนวชายแดนจังหวัดสระแก้วอพยพไปอยู่ที่ศูนย์พักพิง
คือเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะสถานการณ์โดยรวม4จังหวัดคืออีสานใต้พื้นที่ของกองทัพภาคที่2ครับแต่นี่ฮะสระแก้วกองทัพภาคที่1ครับแจ้งมาแล้วฮะเพื่อความปลอดภัยกองกำลังบูรพาขอให้ประชาชนพื้นที่ตามแนวชายแดน
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดสระแก้วอพยพไปยังศูนย์พักพิงด้วยนะ